ยิปซี คีรติ บิกินี่ริมสระน้ำนอนริมสระใหญ่โตมาก ยังคงมีภาพเด็ดๆออกมาให้ดู เซตใหม่ตลอดเวลาเลย ยิ่งล่าสุดนอนริมสระน้ำนมทะลักทะลวงออกมาจนทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่พากันกดไลค์กดแชร์กันใหญ่
โอ้แม่เจ้า นมหรือหมอนทองอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดีใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
ยาฮู